ไปแล้วครับ
งาม
เฮ้ย
เป็นไงฮะ
เฮ้ย
แม่
อุ้ย
ทีอาร์ฮะทีอาร์ข้อควรระวังการตีช็อตนี้ระวังเข่าซ้ายฮะ ไม่โดนลูกกอล์ฟก็โดนมือฮะแน่นอน นะฮะมันเบื่อเบื่อฮะ มันดูเซ็งๆนะฮะ
เซ็งพี่หาเกมเล่นดีกว่า
เออ
ต้องหาอะไรเล่นแล้วพี่
ไงเดีย ดูเบื่อเบื่อนะ
ต้องหาอะไรเล่น
หลุมต่อไปมันก็พาสามมันก็ยากอยู่อะ
เอาอีกแล้ว
ยังไงอะ เนี่ยพาสามเกาะกลางน้ำเนี่ย มันยาวนะหลุมเนี้ย
ยาว
ยาวนะ
ใช่
ยาวพี่
หน้าตีไม้ยาว
น่าตีไหมยาวๆนะวอนน่ะสิ
เอาไงเอาไง
driver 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 ล่ะ
driver ดิ
เอาไงเออ
เอาล่ะ
ร้อยหกสิบเงี้ย driver อีก
เอาล่ะ
ต้องเอาแล้วพี่
อ่า
ต้องจัด
ใครโดนก็ปั่นจิ้งหรีดไปนะ
ไป driver
one club challenge ด้วยการตี driver นะพาสามนะฮะ
จัดไปครับ
โอเคฮะเดี๋ยวไปดูกันฮะ พร้อมแล้วฮะ สำหรับ คนขี้เบื่ออย่างพวกเราฮะ เด็กขี้เบื่อทั้งหลายฮะ โปรมีชัยฮะโปรฟุก โปรฟุกไม่ใช่รัฐนนท์นะฮะโปรฟุกชนกพลนะฮะแล้วก็โปรไอซ์นะฮะ วันนี้ทีมงานมาเนี่ยฮะที่หลุมนี้เลยฮะ ระยะระยะเท่าไหร่ฮะส่องกล้องหน่อยฮะ ยิงกล้องครับ ระยะหนึ่งร้อยหกสิบห้าหลานะฮะ หลุมนี้ ตอนนี้ลมนี่ขวามาซ้าย ขวามาซ้ายนิดๆนะ ก็ไม่นิดนะแรงอยู่ฮะนี่ติดพุงเลยลมพัดติดพุงเลย คือสำหรับคนแก้เบื่อฮะหลุมนี้ เดี๋ยวมาดูกัน one club challenge นะดูความสามารถโปรกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงถ้าตี driver ระยะหนึ่งร้อยหกสิบห้าหลากินกลางน้ำ ไปดูกันครับ ไปฮะ driver หนึ่งร้อยหกสิบห้าทวนลมยังไงฮะเนี่ย
น่าจะต้องจับโชกแล้วเหมือนกึ่งกึ่งแทง
อ๋อนี่จะโชว์กึ่นเลยฮะจะตีแทงด้วย driver เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
อืมจัดไปฮะ เอาดีๆนะฮะแฟนคลับเขา รอชมอยู่นะฮะ นี่ฝ่ายแช่งฮะ ตีกอล์ฟธรรมดามันเบื่อ อย่าไปแตะกีนเลย ข้ามข้ามกรีนนะฮะไปแล้วหนึ่งฮะดูโปรฟุกนะฮะโปรฟุกใช้ driver อะไรครับเนี่ย
ใช้สิบมาสิบ
ซิมนะฮะจะตีแบบไหนครับเนี่ยลูกนี้
ว่าจะสอยโด่งๆ
แน่จะสอยโด่งๆรับลมฮะ driver สอยโด่งๆฮะจากการสวิงลมคือเอา driver มาชิปร้อยหกสิบห้าหลาทวนลมนะฮะ น่าจะแฮร์ริงตันดูทรงแล้ว นะฮะธงจะอยู่มุมขวาตรงนี้เลยฮะตรงนี้เลยฮะ ตรงนี้นะฮะตรงนี้ ข้ามไปอีกหนึ่งฮะ ฮะโปรมีชัยนะฮะโปรมีชัยใช้อะไรฮะเนี่ย ที เอส อาร์ สองนะฮะตัวนี้ตัวใหม่เนี่ยฮะ
ตัวใหม่ครับ
แล้วจะตียังไงครับโปรมีชัยโชว์กึ่นนะฮะลูกนี้
power slide ครับ
อืมตีให้เด็กมันดูว่า power slide
สตาร์ทสตาร์ทสะพานนะครับ
สตาร์ทสะพานก็คือสตาร์ทตรงนี้นะฮะเนี่ยสะพานนะฮะ
สะพานแล้วจบ
แล้วธงรังขวาสุด
แล้วก็จบที่สะพาน
โอเคครับสตาร์ทสะพานจบสะพานดีฮะตีตรงฮะ
ตรงไหนตรงไหน แต่ว่าผมเบามาก
ดูจากการเล็งไปสะพานจริงๆนะฮะ
ต้องเลย
โอ้โห power fade เป็นไงฮะ
power fade ไม่ช่วยอะไร
ร้อย โอเคครับเห็นตาผมละ ที เอส อาร์ สาม ตรงนี้จะตีนู่นนะออกไปเข่าซ้าย เห็นน้ำไหมฮะ เห็นน้ำป่ะ
<laughs>
ลูกสตาร์ทนี่เลาะที่ออฟข่าว ม้วนกลับเข้ามา
สุดยอด
เป็นอย่างนั้นเลยฮะแล้วเราเดี๋ยวเราปักทีฝั่งนี้
นี่เราอยู่บนโลกแห่งความจริงหรือเปล่า
ครับ ครับแล้วเทคนิคของผมไม่มีอะไรมากครับปักทีสูงๆฮะ มาตีบนตัวหนังสือ ที เอส อาร์ นี่ เนี่ยการเปิดหน้าไม้ต้องเปิดเยอะๆยืนตัวเปิดไปนี่
ขอดิว
นี่ฮะตีท่านี้ สไลด์เข้าไปหาธง รอชมครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าทวนลม นี่กูต้องมาทำอะไรแบบนี้เหรอเนี่ย ใช่เหรอเนี่ย การยืนนะฮะการยืนผมไปนู่นเลยนะฮะ การยืนไปที่ เฮ้ย เฮ้ยแย่แค่เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ ลูกออกไปเฉียดหัวเข่าซ้าย แล้วสไลด์ออกมา ทีอาร์ฮะ ทีอาร์
สวยจริง
โอ้ เป็นไงฮะ ไปลองทำกันดูนะฮะ ลงอย่างนี้ฮะ อย่างนี้ อย่างนี้ฮะ แต่ข้อควรระวังการตีช็อตนี้ ระวังเข่าซ้ายฮะ ไม่โดนลูกกอล์ฟก็โดนมือฮะแน่นอน เดินตามกันไปเลยฮะสามทหารเสือฮะ โปรมีชัย โปรฟุก แล้วก็โปรไอซ์นะฮะ ร้อยหกสิบห้าหลาเซนมือลูกนี้ตีมาร้อยเก้าสิบน้ำหลังครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวดูฮะ one club challenge จะเป็นยังไงฮะ ต้องมา drop ข้างหลังกรีนนะฮะ แล้วดูดิครับ หันกลับไปโห เอามีเจอแล้วนะฮะหนึ่งลูกนะฮะ drop จากข้างหลังไปข้างหน้า แล้วเล่นด้วย driver นี่จะยังไงครับ จะเล่นกันยังไงครับ นี่นะฮะ ตีทะลุมานะฮะ ก็ต้องมา drop มันยากลำบากฮะ การที่เล่น one club challenge นี่มันไม่ใช่ได้แค่การเล่นอย่างเดียวด้วยนะฮะ ยังได้ถึง course management ด้วยนะฮะโปรฟุกจะไปทางไหนครับเนี่ย ทรายมีทราย
ไปด้วย หน้ากรีนยังเป็นน้ำอยู่ยังไงฮะ จะเล่นยังไงดีฮะ
สามคนในจุดเดียวกันนะฮะ course management ต้องมาฮะลูกนี้ โอ้โห ไปแล้วฮะ ตกในทรายครับ โอ้โห ตกทรายนะฮะลูกนี้ อืมเนี่ยไปนะตกทรายไปหนึ่งโปรไอซ์กันต่อนะฮะ โปรไอซ์ ลูกนี้ ดูโปรไอซ์ฮะ เล่นยังไงฮะ ไปที่เดียวกันเลยฮะ โอ้โห รักกันมากฮะ ตกทรายที่เดียวกันเลยนะฮะ ตรงนี้นะฮะ โปรมีชัยฮะ บอกว่าไปขึ้นไปเล็งมาแล้วนะฮะว่า
เลงมาแล้วครับ
เป็นยังไงฮะ
ตรงนี้มันไม่มีขอบบังเกอร์ไงพี่
ตรงไหนฮะ course management ยังไงฮะ อ๋อมันเรียบใช่ไหมฮะ
อ่ะ
มันเรียบอื
ใช่ แล้วเดี๋ยวไปตกบอร์ดนู้น
ม ฉลาดเล่น ไม่ลูดลงน้ำนะฮะ บอกเลยฮะ ฮะ ดูนะฮะ จะทำได้อย่างที่พูดไหมนะฮะ โหไปแล้วฮะ โอ้โห สวยด้วยนะครับ โอ้โห
อ่า
โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะฮะเนี่ย
แล้วเดี๋ยวต่อไปก็ได้ไปพัดต่อ
นั่นแน่นะฮะ เป็นไงฮะ ใช้พัดใช้ driver ในบ่อทรายนะฮะ เบื่อใช่ไหมฮะ เบื่อฮะ เบื่อ เบื่อฮะ เบื่อฮะ เกิดจากความเบื่อนะฮะหลุมนี้ นะฮะ ฟุกฮะ โปรฟุกฮะ จะขึ้นยังไงฮะลูกนี้ เอา
มันต้องหาจุดแล้วนะฮะลูกนี้ขอซ้ำดอกสองนะครับโปรฟุกฮะ อืม
ไปเริ่มเดือดฮะเอา
อ่าอ่าจะเล่นยังไงกันนะจะเล่นยังไงฮะนี่ฮะต้อง cross management นะฮะ เอาไปฮะเริ่มหนีฮะเริ่มจะไปอยู่ตรงปอมีชัยฮะให้หลบไปก่อนนะเออต่อฮะต่อ
ช็อตที่เท่าไหร่แล้วครับโป อ่า โอ้เยี่ยมครับ
โปรฟิกก็รู้แล้วนะฮะว่าจะไปทางไหนฮะตามรอยโปรไอซ์ฮะลูกนี้ เอาหลังลูกครับผมไปได้หน่อยฮะ ต่อเนื่องฮะด้วยความเดือดดาลนะลูกนี้อืมขึ้นแล้วครับผม
นะฮะเมื่อกี้วางแผนมาดีมากนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ตรงนี้มีลายขวา
ฮะลายขวานะฮะ
ใช่
ขึ้นเขานิดๆนะฮะ พัตสี่ครับผม โอ้ยนับแต้มใหญ่ โอ้ยพัตดีมาก
อุ้ย
พัตดีมาก พัตดีมาก โอ้โห สวยครับสวยครับ
ไม้นี่เขาไกลจริงๆนะเนี่ย
มันมันอะไรฮะไม้อะไรฮะ
ทีเอส
ที เอส อาร์ ครับโอ้ย tie-in นะ
เยี่ยมันมันไกลอะไรขนาดนั้น
นี่พัตยังไกลเลยครับ พัตแปดของโปรฟิกนะฮะ เริ่ม เริ่มจะไม่เบื่อแล้วฮะตอนนี้ แรกอยู่ซุ้มร้องเบื่อนะฮะ โอ้สวยฮะ สวยฮะ เฮ้ยตกน้ำมันอะ
ตกแล้วนะ
เฮ้ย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 
ตกแล้วนะ
เฮ้ยตกน้ำตกน้ำ เฮ้ยตกน้ำ นี่นะฮะ พัตเจ็ดนะฮะโปรไอ พัตแปดเหมือนกันนะฮะ โอ้โห ไม่เบื่อแล้วใช่ไหมฮะ โอ้สวยงามครับโปรไอเยี่ยมมากครับ อือหือกินตอนนี้มันเร็วมากนะฮะ
เอาแล้วนะครับโปรฟิกของเราเอาก้าวยังไม่ on จริงๆฮะเอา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 โอ้โหมาสมชีวิตจริงฮะเริ่มร้องโอดโอยฮะ อืมอยู่เฉยๆเริ่มบอกเบื่อ อือไปฮะ ให้ลงฮะโอ้สวยงามครับสวยงามฮะ
ฮะ สิบครับโอ้โห เริ่มไม่เบื่อแล้วใช่ไหมฮะ
เริ่มไม่เบื่อครับ
อืม
ก็ได้เรียนรู้ว่า
แต่ แต่เหมือนหูแดงๆนะหูหูแดงๆ
หูแดงๆครับร้อนนิดหน่อยวันนี้อากาศอากาศร้อน
อ่า ครับครับของผมนะครับ ตีอ้อมหมุดขาวเข้ามานะฮะ เฟดมาโค้งมาฮะยูเทิร์นมาครับ ดูฮะแฮร์รี่ข้างรูฮะรอยจุดตกยังอยู่นี่เลยฮะนี่ นี่นี่นี่เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นรอยจุดตกฮะโห on อยู่คนเดียวครับ ดีจริงฮะไม่ว่าจะตีไกลด้วย มี spin ด้วยตกปุ๊บหมุนขวา on อยู่คนเดียวครับ พัตเบอร์ดี้ฮะ ขิงขิงขิงฮะ ติดตัวมาก อือหือ มาไปก่อนให้คนอื่นเล่นก่อน
เดี๋ยว
อ่าของโปรมีชัยนะฮะ
ใช่ฮะ
ยากเหมือนกันนะ
ยากครับ
หลุม
หายเบื่อเลยอ่ะ
หลุมนี้หายเบื่อเลยนะฮะ
หายเบื่อเลย เฮ้ย
เฮ้ยลง
เฮ้ย
อือหือ
พัดเก้าของโปรไอซ์นะฮะ อือจังฮะ ห่างนะฮะ จบเลยฮะโปรไอซ์บอกไม่ไหวฮะเดือดฮะ โอเคครับสิบพอดี
ดีฮะ เต็มไม้เต็มมือนะฮะสองมือเลยนะฮะ
ใช่ฮะพัดหกนะครับ ยังฮะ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 หกไม่ได้ฮะหกไม่ได้ฮะ จบฮะจบฮะ โอเค
ฮะผมชัย ถือว่าแจ๋วมากนะจบเจ็ดนะฮะสุดยอดนะ มาฮะมาฮะ
เอาละครับ โปรหนึ่ง save par นะครับ
ถ้าได้พานี่มันแบบเป็นอะไรที่แบบ ฟุกมากนะครับฟุกมาก
อือหือ
โอ้โห
เฮครับ
พานะครับพานะครับโอ้โห
ยกพาครับ อือหือ
อืม เป็นไงครับวันนี้
เบื่อกว่าเดิม
เอาจริงๆแล้วมันยากเหมือนกันเนาะใช่ไหม
ยาก
ยากไหม
ยากตีร้อยหกสิบห้าหลาตี driver
เออแต่ว่ามันก็เป็นวิธีการซ้อมแบบฝึก skill นะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม นี่ผมก็ได้เล่นกันตอนเด็กๆเหมือนกัน
ใช่
อ่ะ
แต่ driver ระเบิดทรายก็เพิ่งเคยเห็น
แต่ดูกัดกรามดูแค้นๆนะ <laughs> ดูแค้นๆนะ
เดี๋ยวไปหาอะไรเล่นหลุมหน้าดีกว่าพี่ไป
อ่าไปฮะ
เป็นไงบ้างพี่
ครับก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ One Club Challenge ด้วยการตี driver หลุมพาร์สามร้อยหกสิบห้าหลา กลางน้ำก็ถือว่าวันนี้รอดฮะ
ทางน้ำ
ฟุกฮะยังได้ของดีมาโชว์ท่านผู้ชมนะฮะว่าจบพาร์ได้ฮะ ให้ทำอีกสิบทีก็ไม่น่าทำได้แล้ววันนี้ ฟุกมากครับ วันไหนผ่านมาที่ชาเตียมสอยดาวนะครับมาลองเล่นกันได้นะครับ One Club Challenge นะฮะ
อ่านี่
พาร์สามนะฮะ
ครับ
ร้อยหกสิบห้าหลานะฮะ
ครับมองออกไป
มาลองกันดูครับ มาลองกันดูครับแล้วเจอกันครับ
บ๊ายบาย